สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากินตำปูปลาร้าจ้ะพี่น้องค่ะ ไปกินอยู่ไสเนาะ คือแสงวืบวาบวืบวาบแต่ยายแมวเหมียว มื้อนี้กะพาลูกพาเต้ามาหาย่างเลาะดื่มมอกทอก ม็อกเทล มอคค่ากันนะจ๊ะพี่น้อง พุ้น เพื่อนเอ้ย ฉันก็จัดตำปูปลาร้ามานั่งโซ้ยอยู่ข้างพวกฝรั่งนั่งกินเบียร์อยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> ซอยนี้ฉันก็จำบ่ได้แล้วจ้ะว่าเป็นซอยใดเนาะ ฉันบ่ฮู้ ฉันมาดูเทื่ออยู่เด้ ฉันบ่เคยจำซอยจ้ะพี่น้อง ย่างแต่นำก้นพ่อบ้านกับลูกๆจั่งซี้ล่ะ แต่เห็นแนวใดกินฉันก็สิย่างแวะมานั่งกินเฝ้าเขาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บอกเลยรอบนี้มาเมืองไทยฉันสงสัยขี้โพพุงหมาน้อยฉันต้องใหญ่เพิ่มขึ้นแน่ๆ <laughs> อันแม่ค้าก็นิสัยดีดี เอื้อยเอาหยังโน่นนั่นนี่คุยดีดี ฉันบอกว่าเอาตำปูปลาร้าจ้ะใส่พริก อันพริกเจ้าเผ็ดบ่ฮู้ว่าซั่น เอาเผ็ดส่ำอายุบ่เอื้อยว่าซั่น ป๊าด อย่าว่าจั่งซั่นเด้อ เจ้าสิเบิดหม้ออีหลีเด้บักพริกเจ้าซั่นดอก <laughs> ฉันเลยบอกเอาบ่ บ่จัก 3 เม็ดก็พอ เดี๋ยวฉันซ้อมมื้อหลัง ถ้าบ่เผ็ดฉันสิมาซื้อเจ้าใหม่ซั่นดอก <laughs> เอื้อยว่าเอาจัดไปคุณพี่ว่าซั่น แม่ค้าก็นิสัยดีดีทุกคน ฉันก็จ้วงปูปลาร้ามากะละมังหนึ่งนี่ล่ะ มานั่งโซ้ยอยู่ผู้เดียว ลูกกับผัวก็นั่งจิบค็อกทอกค็อกเทลไป ม็อกเทลมอคค่าไปละจ้ะพี่น้อง อาหารมื้อนี้ของอลิซาน้อยก็เป็นเบอร์เกอร์เด้อทุกคน ซอยนี้เป็นซอยอีหยังบุจำบ่ได้ค่ะทุกคน มีทั้งแบบอาหารการกิน มีขายหลายอย่างหลายแนวจ้ะทุกคนค่ะ บอกเลยว่าฟินสุดๆสำหรับพ่อบ้านกับลูกนะจ๊ะ แต่ว่าฉันสิฟินกับตำบักหุ่งของอยู่ของกิน มารอบนี้ฉันคิดว่าพุงหมาน้อยฉันต้องไข่อ่างลางแน่ๆ <laughs> กลับมาฮอดเฮือนก็เมื่อยแอแล พากย์เสียงก็สิบ่ดีปานใดจ้ะ ขออภัยเด้อ อยู่นี่ก็สิบอกเลยว่าเป็นพัทยาจ้ะ ถ้าทุกคนถามหาเนาะ ฉันก็บ่ฮู้ดอกว่าซอยใด ผู้ใดฮู้ก็บอกฉันแหน่เด้อ ด้านหลังสีเขียวๆน่ะฮู้บ่แม่นหยัง ว้าย ทีมงานสายเขียวอยู่ข้างหลังฉัน นั่งกินตำบักหุ่งไปก็ฟินไป เพราะว่ากินมาจ้ะพี่น้อง นั่งไปนั่งมาก็สิวินหัว วิงเวียนหัว ก็สิย้อนว่ามันแซ่บ ตำบักหุ่งก็ย้อนอันอยู่ข้างหลังคือใดบุทุกคนค่ะ ผู้ใดฮู้ว่าปูดองเอาไปเมืองนอกได้บอกแหน่เด้อจ้ะ ขนาดปลาแดกก็ยังเอาไปได้เนาะทุกคน คิดว่าสิเอาไปได้บ่ บอกแหน่เด้อ